พลไ้อกโทมัสไอเลโไอังโคเซียรโอ้ยจะบอกแกคปอยยายคปอยยายคปอยมือนันจ้าฟองพาคอยกินน้ำโค้งมือดิคอยจิฟ้องขึ้นแมวรอิายบ้านตู้หมานี้มันจะไปไหนิดที่ลยแล้ววนกิน่ได้ปแล้วยุคนี้กูก็ไม่ได้กินดอกไปไสไอ้ลเโอ้ย ໂອ້ໂອ້ອັນໃສຈັກໃດມາບຶ ใจลับกูอเงิูห่งนกูไห่นี่นกูไปเงินกูไมึงมึงคิดยังไงมันใจกูด้นี่ละมี่มากกว่ามากกว่าสุดแล้วเาไกสิตกร้องกับร้องแล้วเรียนไฟนิดกน้อยก็ร้ก็รใคร้องเลยเอาก็ได้ไปเบาได้ไปแล้วเปลี่ยนแก่เงินกูกระเซียงไปแล้วนะมก็ขึ้น่าแค่จับจเอาเงินกูรู้เยอะ กูรู้ยุกูเชียนกระเป๋าไว้แล้วร้อนมือแหล่ะสวมน้าหนาบอสไม่ได้ไปไม่ได้ไปนิดพว้ามือนี่เขาปีดแหมเขาปี๊ดสวดเซมวันคิดมาดบอเขายุดสวงมืออาจารย์ูสึกจะมาแย่งบอเียไปแล้วบอสมาแย่งมันกล้าแย่งบอสเดยบอสสิบดหลดใหญ่เลยนะเนี่ยคาคอยใสเงยไปเอาเบยไปเอาเบียร์ไปอาไปเอาเบเบียรบอสเยบอสเบียอสอยู่บ้านก็ได้ ยบายสักไปไปโอ้หางตับมึงให้มาคาเกีววัวโพดรเลี้ยงตอนกุญแกเสียงเลยพี่ตาแมวนี่สิมาสิมาพี่นกินสรม่ไม่ใชกินบ่าโคตเลี้ยละมึงเนี่ยแค่งวกตับโยกปอดมันนี่คึ้มากน่ะอ่ะอันนั้นวออ้าวบใครกจะเป็นยังางเ้อ มันใหญ่ไปเลยมันออกไปแซวเองนะแบงค์ลงขาดฟาดมึงอุงใจน้ำเว้ย